ต้องกราบสวัสดีอีกครั้งครับผม คู่นี้นะครับผมระหว่างทีมอุบลกับทีมผสมนะครับผม ทีมอุบลมือขึ้นคือป๋าทอง มือสอดคือป๋าเส มือตีคือหมวดอ๋องนะครับผมส่วนทีมผสม มือขึ้นคือป๋าชาติ มือเอ้ย มือขึ้นคือผู้หมวดยศมือสอดคือป๋าชาตินะครับผม มือตีคืออาจารย์อุดนะครับผมเอาแล้วนะครับเอาแล้ว ปังเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอาจารย์อุดก็ตีโดนนะครับผม ตอนนี้ทีมผสมยังได้อยู่สองแต้มในสนามนะครับผม ป๋าเสก็ขึ้นไปยางแตกนะครับผมยังไม่เปลี่ยนนะครับผม อ้าว แตกอีกหนึ่งดอกนะครับผม อ้าวลูกสุดท้ายขึ้นไปเปลี่ยนจนได้นะครับผม ป๋าเสบอกว่าถ้าขึ้นไม่เปลี่ยนจะเอาไปฆ่าเอาเอาอะไรไปฆ่าลูกเปตองก็กลัวตายเป็นเหมือนกันนะครับผมโอ้ยอาจารย์ อาจารย์ตู่ก็ตีแม่นซะเหลือเกินครับโดนทุกดอกออกทุกลูก เอาแล้วเอาแล้วทีมอุบลเอาแล้ว ปังเอา เอาแล้วหมวดอ๋องก็ไม่ยอมนะครับไม่มีใครยอมใคร อาจารย์ตู่ไม่ยอมไม่ขึ้นนะครับผม ปังโอ้ยเอาแล้วอาจารย์ตู่ลูกสุดท้ายตีไม่โดนนะครับผม ตรงนู้นละครับตรงนู้นละครับ ตรงนู้นละครับผม ทีมผสมนะครับผู้หมวดสมยศก็จะขึ้นไปสู้ หนึ่ง จะ เปลี่ยนไหมครับผม อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วไปแท็กลูก ทีมอุบลเข้าไปนะครับผม โอ้ยป๋าชาติก็เหวี่ยงเข้าไปนะครับผิดนะครับผมต้องขึ้นอย่างเดียวแล้วนะครับผม โอ้ย ตีได้เก็บปวดมาก เอาแล้วเอาแล้ว ปึ้งโอ้ย ป๋าชาติก็ตีผิดไปนะครับผม ไม่รู้ว่าทีมบนได้เท่าไหร่ ทีมอุบลได้สองแต้มนะครับผมเอาสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นสองต่อศูนย์นะครับผม ทีมอุบลได้แต้มนะครับผมก็จะส่งป๋าทองขึ้นมาคุมโซนก่อนหนึ่งลูก คุมหลังนะครับคุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆเอาแล้วเอาแล้ว ไม่มีความกดดันนะครับผมสำหรับฝ่ายทีมสำหรับทีมอุบลเอ้ยทีมผสมนะครับ โอ้หมวด ยศก็ขึ้นยังไม่เปลี่ยนนะครับหลุดไปนะครับผม ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเอ้ยลูกสุดท้ายเปลี่ยนนะครับผม ทีมอุบลก็ยังไม่ตีส่งป๋าทองขึ้นมาสู้ ยังไม่ตีอีกนะครับทีมอุบลก็ขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก โอ้โหลูกสุดท้ายเปลี่ยนนะครับโอ้โหยังไม่ตีอีก ต้องตีละอาจารย์อุด อาจารย์ตู ไม่ตีไม่เปลี่ยนนะครับผม ไม่ตีไม่เปลี่ยนนะครับผม อ้าว อาจารย์ตูก็ตีโดนนะครับ เหมือนจะไม่โดนนะครับแต่ก็โดนจนได้ ป๋าเสก็ขึ้นมาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับน่าจะเสียสองแต้มอยู่ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วทีมอุบลเอาแล้ว จากเสียสองไม่รู้ว่าจะเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่ อ้าวลูกสุดท้ายเปลี่ยนไหมครับผม หรือว่ายังไม่เปลี่ยน เฮ้ยอ้าว ซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้านะครับผมสกูม้วนขาดรับไปสองแต้มเอาแล้วเอาแล้วทีมอุบลเอาแล้ว ทีมผสมอาจารย์ตูก็ตีนะครับก็ผิดไปหนึ่งลูกก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก โอ้โห ไปโดนตัวเองไม่รู้ว่าเสียเท่าไหร่ จะขึ้นหรือจะตี จะขึ้นหรือจะตี โอ้ยตีนะครับผมคัดเพียว น่าจะรับอยู่สองแต้ม อุบลนำ ได้เท่าไหร่ครับ สามนะครับทีมอุบลรับไปอีกสามแต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นห้าต่อศูนย์เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ทีมผสมว่าไงครับจะเอาแต้มไหมครับผม
แล้วว่าเอากล้วยมาให้พวกที่อันหนองกะโตกกินกันนะสิได้
มันจะมาให้หมูกิน เออหมูกลับมากินเสืออีก
เอาแล้วเอาแล้ว
พอดีพอดีกล้วยมันบ่มันบ่เลยนะ
เอาแล้วครับผมทีมอุบลได้แต้มนะครับก็ส่งป๋าทองขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูก แทบจะจุแกนเลยนะครับผม ทีมทีมผสมก็ยังไม่ตีเปิดนะครับผม ถ้าไม่ตีไม่รู้ว่าจะเข้าเปลี่ยนได้ยังไง อาจารย์ตู่ต้องทำงานแล้วนะครับผม อาจารย์ตู่ก็ตีผิดไปนะครับผม ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ปังโหยลูกที่สองตีติด รับไปสองแต้มในสนาม อ้าว ป๋าทองก็ขึ้นไปแค่พิงเนื้อยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ก็จะส่งหมวดอ๋องไปตี ปังโหยโดนนะครับผม โดนพอถักๆแต่ก็เปลี่ยนเอาแล้วเอาแล้ว อาจารย์ตู่ทำไมไม่ทำงาน <laughs> แมนครับแมนแมนครับตรงนั้นแหละครับ
เบิ่งกินเพิ่มพลังก่อน
นั่น นะครับใครเหนื่อยก็กินกล้วยได้นะครับผม
กล้วยผมบ่ กล้วยผมบ่
<laughs>
กินบ่
ผู้หมวดสมยศเอากล้วยมาให้นักกีฬากินนะครับผมถ้าใครอยากกินก็ขอเชิญนะครับผม โอ้โห ตรงอยู่นะครับแต่น้ำหนักไม่ถึง ก็คงต้องซ้ำอีกหนึ่งลูกแล้วครับผม ตั้มโหยไม่ทำให้ผิดหวังครับผม อาจารย์ตู่ก็ตีโดนนะครับผม น่าจะได้อยู่หนึ่งแต้มหูย ป๋าทองก็ขึ้นดีซะเหลือเกินนะครับผม สร้างความกดดันให้กับทีมผสมอยู่ตลอดเวลาเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยผู้หมวด จุดตกไม่ดีนะครับผม อืมเสียเยอะนะครับผมถ้าคิดดีต้อง โอ้ยโดนเฉยนะครับผม โอ้เหมือนจะไม่โดนนะครับผมแต่ก็โดน ป๋าเสไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหมครับผม โอ้โหห่างขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย หมวดอ๋องหมดหรือยัง หมวดอ๋องหมดแล้วนะครับผม ฝากความหวังไว้กับป๋าเสนะครับผมถ้าป๋าเสทุกตัวเองได้รอด ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ทีมผสม <laughs> ป๋ายังก่อผมลืม
ทวน
ป๋ายังก่อ
ทวน
ป๋าทวน
พ่อทหารนำกันจำไว้
มันหลายคนนะผมต้องใส่ความจำพยายามจำหลายๆ
เออ ครับ ครับ ครับ
อันเขาช่องผมแล้วบอกติดตามผมแล้ว
เออ เข้าแล้ว เข้าแล้ว
บอกครับป๋าก่อนมูเลยเนาะป๋าทวนเนาะ
เออ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับป๋าชาติขึ้นไป
เอาละครับ กัดหูแล้วครับ
ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่สองหรือสาม สองหรือสามสองหรือสาม สามนะครับผม โอ้ทีมผสมรับไปสามแต้มนะครับผม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นสามต่อห้าเอาแล้วเอาแล้ว ไล่เข้ามาติดๆแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว ทีมผสมได้แต้มนะครับผมก็จะส่ง ผู้หมวดสมยศกุย แทบกอดแก่นเลยนะครับผมเอาแล้วเอายังไม่ตีอีกนะครับผมทีมอุบลนะครับผม ส่งป๋าทองขึ้นมาสู้แต่ก็ฉีกออกข้าง ต้องตีแล้วครับผมลูกลักษณะแบบนี้ นี่ละหลุดมือนี่แหละดีโดนทุกดอกออกทุกลูก
อ่าบ่ต้องย่านชน นั่นชนกับเปลี่ยน มาซื้อนี่เลย ชนก็เปลี่ยน
โซนก็ยังเปิดห่างอยู่นะครับผมห่างเป็นวานะครับผม อย่าไปกดดันตัวเองนะผู้หมวด
เอ
อืม
อ
ขึ้นมาก็เปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม อ้าว อย่างนะครับผมต้องตีอย่างเดียวถึงจะเปลี่ยน ทีมอุบลส่งป๋าอองขึ้นไปตี
นั่นชนกับเปลี่ยน
เออหลุดมือจริงๆต้องซ้ำแล้วครับผม ไม่ซ้ำอีก <laughs> อาจารย์ตู่บอกว่าจะซ้ำเอง อ้าวยังนะครับผมยังนะครับผม ต้องตีแล้วครับผมตีเพื่อรับสี่ติดเพื่อรับห้า เอออ้าว ยังได้นะครับสี่แต้มในสนาม แต่ศูนย์ก็ยังเปิดห่างอยู่ซะเหลือเกินเอาแล้วเอาแล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับผม ป๋าเสก็มีแต่ขึ้นคุมอย่างเดียว
เสียออกจากถ้ำแน่เบิ้ง ทางเขาเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมีโอกาสเสียเยอะนะป๋า <laughs> มีโอกาสเสียเยอะนะ
หาเขาเปลี่ยนที่เป็นยังไง
เขาเปลี่ยนก็โดนตีเอาเปลี่ยนครับเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วครับผม
เปลี่ยนกันทีเลย
อา อาจารย์ตู่ไม่รีรอแล้วครับผม
ใจเย็นกัน
โอ้โห อาจารย์ตู่ลอยมาอย่างสวยงามมากครับลูกนี้ โอ้ตีได้งาม อืม อ้าว ทีมอุบลลูกหมดมือแล้วนะครับผม ส่วนฝ่ายทีมผสม น่าจะยังเหลืออยู่ห้าลูกนะครับผม ยังได้อยู่ในสนามอีกหนึ่งแต้มอ้าวป๋าชาติ จุดตกไม่ดีนะครับผม อ้าวสองแล้วนะครับผมทีมผสม แต้มที่สามแต้มที่สาม อ้าวอ้าวไม่เกินห้า
ตกที่เดิม
ไม่เกินห้านะครับผม เอ้ยอย่าเป้าบินนะอ้าวสี่ได้แล้ว เป้าไม่บินแล้วเป้าไม่บินแล้วอ้าว ห้า ห้าห้าครับ
ห้ากับสามเป็นแปดแปด
ทีมผสมรับไปห้าแต้มนะครับผม
เอาโอเค
สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็นแปดต่อห้าอ้าวจากเป็นผู้ตามมาเป็นผู้นำแล้วนะครับผมทีมผสมนะครับผม <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กล้วยผมที่ผม
ทีมผสมหาอีกสามแต้มนะครับเพื่อจะเป็นฝ่ายชนะ
เก้าสิบที่เอ็ดหายสาม
ครับผมส่วนทีมอุบลหาอีกหกแต้มนะครับผมเอาแล้วเอาแล้ว อย่านะครับผมทีมอุบลนะครับผม นี่หลายพลู เปลี่ยนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆนะครับผม เอาแล้วเอาแล้ว ผู้หมวดสมยศก็มีเถียงอยู่ตลอดนะครับขึ้นไปเปลี่ยนทุกลูกนะครับผม เออป๋าทองก็ไม่ยอมนะครับผม เดือดร้อนถึงอาจารย์ตู่จนได้นะครับผมเอาแล้วเอาแล้วพลาดไม่ได้นะครับอาจารย์ตู่ โอ้ย ไปโดนกับดักของป๋าทอง <laughs> โอ้ยอ้าวรับไปสองแต้มนะครับตีติดด้วยนะครับทีมผสม เออ เอาแล้วครับเอาแล้วมีโอกาสจบแล้วครับเกมนี้นะครับผมรางนี้ ป๋าเสขึ้นไปก็หลุด ต้องขึ้นให้เปลี่ยนได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่จ๊อบ <laughs> ผมก็ไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว ใช่ครับผม ไม่ผมไปตอนเที่ยงผมว่าจะไปถ่ายอะไรนั่นอะไรเข้าคัดนั่นมันจบพอดีครับผม เขาบอกว่าอยู่นี่มีคึกคืนผมก็เลยมา เอ้ยอย่าว่าผู้เฒ่าอย่าว่าผู้เฒ่าอาวุโสเฮ้ย <laughs> อ้าว ลืมลืมดูไม่รู้ว่าใครได้ <laughs> คุยกับพี่เกียมอยู่ อ้าว ทีมอุบลน่าจะได้อยู่นะครับหนึ่งแต้มนะครับผม เขาบอกว่ามีอะไรมีอะไรถั่วๆเตียๆด้วยผมก็เลยมาดูนะอ่า ว่ามีคนเยอะด้วยเขาบอกว่าเหมือนโอเพ่นน้อยๆเขาบอก <laughs> มินิโอเพ่น <laughs> พี่เกียมมาจากไหนเนี่ย
ผมมานู่นแล้วข้างนอกแล้วผม เขาจะจัดกันวันไหนสิ้นเดือนพฤศจิกาหรือสิ้นเดือนธันวาอะไร
อะไร
อยู่เนี่ยโอเพ่น
เอาอยู่นี่บ่ อู้แดด
แดดไม่ต้องห่วง วันที่สิบเอ็ดถึงสวนนกสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสวนนกวันเสาร์พอดีเนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะให้เขาเวียนออกให้นะ
ที่สิบเอ็ดจองมาเลย ก็เสียดายไปเก็บเวลาตัดเข้าสี่
ตัดเข้าสี่โอ้โหคู่ใคร
กล้วยจ่อย
อ๋อ เอา
ตีสองหนุน
ฮะ
ตีสอง
โอ้ยดึก อยากไปด้วยอยู่
จะดังไปถึงฝรั่งเศส
<laughs>
ไปก็ยูทูบ
เอาเอาป๋าชาติก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม
มีต่างประเทศดูไหม
มันมันมีอยู่มีแต่กัมพูชากับลาวอะไรพวกกันดูแต่แต่ยังไม่ไปถึงนู่น <laughs> โอ้ยป๋าอ๋องก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้านะครับผม ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับผม เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ยังยังลูกยังไม่หมดมือ เดี๋ยวสอนลูกตีให้ผมไม่ได้ สอนลูกตีให้ผมนะ ไม่เดือนหน้าผมจะได้แข่งกีฬาสาธารณสุข ผมอยากตีเป็น จบคู่นี้ผมก็จะหยุดละ ไม่ถ่ายแล้ว ไม่รู้ว่าใครได้นะครับผม เขาจับยังไงเขาตียังไงนะแบบ
จับเต็มมือก็ได้ขี้มือก็ได้
จับเต็มมือบ่
เออ
เวลาปล่อย
แต่แต่เวลามันเปิดปุ๊บปล่อยมันต้อง มันต้องเล่นข้อช่วงข้อมือไม่ใช่มาเล่นเหวี่ยงแขนนี่ดิ
โอ้
ไปต้องเออ มันต้องอย่างนั้นตัว บางคนมันเป็นอย่างเงี้ย
เออแมน
เห็นไหมเออเออมันจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วมันก็พุ่งมันมันต้อง
แมนครับผม
นี่
ข้อมือ
นี่ ถ้าเผื่อใครเล่นอย่างนี้ได้เนี่ยลูกมันจะลอยแล้วมันจะส่วนมากมีแต่คนอย่างเงี้ย
อ้าว ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่
ได้กี่แต้มอาจารย์ตู่ดีครับเมื่อกี้
ได้จะเจ๊แต้มมัน
ได้กี่แต้ม
ได้หนึ่งแต้ม
โอ้
ไอ้ไอ้
ทีมบุบลได้หนึ่งแต้ม
ฝ่ายอุบลได้หนึ่งแต้มแก่นกระเด็น
อ๋อได้หนึ่งแต้มสกอร์ ก็เลื่อนมาเป็นหกต่อแปดนะครับผม
โอเพนเหรอโอเพนหรืออาวุโส
อาวุโส
ไม่รู้เลยผมไม่รู้เลย
ไม่ไม่ได้ไปเนาะ
คนแก่ๆคน
ฮะ
มือมือไปตองเก่าคนเขมราช
ไอ้
เบาๆอีกเบาๆอีกตามอีก
คนเขียวราช
คนคนเขมราช
พี่แก้วมากี่ชุดเหรอเปตอง
ชุดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรณีเล่นกีฬาพูดจาไม่สุภาพนี่โดนใบเหลืองหรือใบแดง
อายกสวัสดีครับ
เอาแล้วเอาแล้วทีมบนได้อยู่ในสนามไม่รู้ว่าน่าจะหนึ่งแต้มนะครับผม ทีมผสมส่งปาชาติขึ้นมาสู้ น่าจะหลุดนะครับผม พี่แจ๊บมาเล่นอยู่นี่ทุกวันบ่
ใช่ซ้อมอยู่เนี่ย
สนุกไหมอยู่นู่นเขมราช
อยู่ไหน
เขมราช สนุกงานแข่งเรือด้วยเนาะคนเยอะเนาะ
คุณเยอะ ไปเล่นเสร็จก็ไปดูเขาแข่งดูแข่งเรือ
มี มีเสียงเพลงเยอะไหมเสียงเพลงอยู่ในสนาม
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เออ
โอ้ยเต็ม
ถ้าเสียง
ขี้เมา
โอ้ถ้าเสียงเพลงเยอะผมไปถ่ายก็ไม่ได้ไปก็
ขี้เมาขี้เมา
ถ่ายก็ไม่ได้
เปิด ตั้งแต่แรกจะเลิกเลย
โอ้ถ้าผมไปก็เสียเปล่าที่นี่ ดีละผมไป เอาแล้วเอาแล้ว
ร้องเพลงด้วยไงเมาไว้ร้องไปด้วยอะไรไปด้วย
ครับผม เอา อาจารย์ตู่ก็ตีโดนนะครับไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ เอาแล้วเอาแล้วป๋าทองว่าไงพิงได้ไหมเอาป๋าทองหลุดนะครับผม ก็จะขึ้นมาพิงอีกหนึ่งลูก เออเอา รับเท่าไหร่ เอา เอา ยังครับลูกยังไม่ให้หมดมือยังไม่ถือว่าเกมนะครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไม่ตีเปิดอีกผู้หมวดอ๋อง อ้าว สงสัยคงต้องสวัสดีแล้วนะครับผมลางนี้ เกมคาพอดี เออเกมคาพอดีนะครับผม ต้องตีแล้วต้องระเบิดแล้วจะรออะไรลูกติดมือ ตั้งสองลูกสามลูก เปลี่ยนได้ยังไง เอ้ย ต้องระเบิดต้องระเบิดยังไงก็เกมอยู่แล้ว โอ้ สงสัยต้องสวัสดีแล้วนะครับผม เอาแล้วเอาแล้วป๋าทองครับป๋าทองป๋าทองครับ
ป๋าทองป๋าทองบังป๋าทอง
ป๋าทอง เฮ้ยอ้าวอ้าวใครได้บ้านเนี่ย
เกมเบิร์ดหนึ่งสองสามสี่
อ้าว
หมอหูไฟนี่
เออเจ้าแพ้ใครนี่
แค่
สองสาม เออแพ้เราสาม
ทีมผสมนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับผมสิบเอ็ดต่อหกนะครับผมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเกมแล้วนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ